อง
Warm heart <laughs> สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Supranational ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็เพิ่งจะประกวดจบไปนะคะ ได้รับรางวัลไปที่เรียบร้อย อยากจะขอขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทุกคนนะคะ ที่คอยส่งแรงเชียร์แรงใจมาตลอดการแข่งขันเลยตั้งแต่ในบ้านแล้ว วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกัน ยังไงกลับไปประเทศไทยก็ฝาก เอ่อเขาเรียกว่านะฝากต้อนรับกลับบ้านด้วยแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ห้าสี่สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างแอนโทเนียในฐานะที่เราเป็นกรรมการ
Oh my gosh, stressful มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าแพรวชนะ ทุกคนก็จะบอกว่า โอ้ไทยแลนด์ชนะเพราะว่าไทยแลนด์อยู่บนเป็นกรรมการใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โดนแล้วโดนแล้วด้วย
เออโดนแล้วเหรออืม
แต่ happy มากค่ะที่แพรวได้มาถึง was it รองหนึ่ง yes รองหนึ่งคือดีที่สุดแล้ว แล้วก็แบบภูมิใจใน journey ของแพรวมาแบบ from so long and finally you get to carry the sash, but also not only the sash but a title also, so I'm very proud of you.
โอเค
Of course, of course.
Thank you ขอบคุณค่ะ ต้มยำอร่อยมากจริง ๆ กินแบบรีบๆ แต่ก็ได้กินนะ
At least somebody gets to eat Thai food. I'm here eating potato.
ปากค่ะแม่ สับปากค่ะแพร
มามีทำ